จี ที Morgan
เพิ่ง
ขอตังค์กินขนมหน่อยนะ
City
เที่ยงเนี่ยมาพักมาดู
โอ้
สองได้ร้อย ตื่นตอนเช้าตรงนั้นตื่นตอนเช้า
อื้อหือ ลุงบ๊อบพาเพลินจริงๆทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เออไม่รู้มันไปไหนไม่รู้
อะไรนะครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ขุดเหมืองครับ
อ๋อได้เยอะยังครับเนี่ย
พี่ก็ถามแปลกๆอ่ะ
ทำไมเสียงเหมือนคนทำ YouTube เลยอ่ะ
เหมือนใครครับ
คุยแต่กับสาวนะ คนรู้จักโกเพื่อนไม่มาโทรมาทักมาคุยนะ
ใช่แอดมินปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับหมีแพนด้าครับ
ใช่แน่ที่ทำ YouTube อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
หนูว่าใช่
<laughs>
หนูชอบเสียงหัวเราะว่ะ
เสียงใช่เสียงนี้คือเพิ่งเพิ่งตื่นเลยนะถ้าง่วงนอนเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงนี้นะ
เขาคือใครอะลุงบ๊อบ
ก็สิทดาวไงจำ YouTube ไง
เอาผมเป็นช่างครับ
เห็นไหม
ไม่ผมเป็นช่างครับ โอ้แต่เช้าเลย โอ้ อ๋อ <laughs>
ลุงพี่คินไปไหนอ่ะ
เฮ้ยหมอพาคินเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
หมอไปลงเตรียมวะ
โดนแน่
มันไม่ออนไม่รู้ว่าเล่นตัวไหน
อื้อหือ ของดีเหมือนเดิม อืม มีลูกค้าเยอะไหมครับเนี่ย
ลูกค้าไม่ไม่เยอะครับ
อืม
ไม่มีลูกค้าไปซื้อไปซื้อเขามาดูดเลย
อือหือ
ไปซื้อเขาทีละขีดอะอยู่ได้
โอ้โหทีละขีด
เกือบสิบวัน
ขีดละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขีดตอนนี้เหลือเจ็ดแปดร้อยตอนแรกพันสอง
โอ้โห ขีดโอ้โหขีดเจ็ดแปดร้อย ป่ะ
<laughs> ขีดหนึ่งก็พิ้วเลยดูดได้
อื้อหือ
เก้าวันสิบวันพิ้วๆเลย
ไม่นอนเลยนะครับ
โอ้พี่มดหนูน่าจะตะกั่ว
ระวังตำรวจรวบนะครับ
ถ้าถ้าดูดใหม่ๆนี่ก็
ตะกั่วล้วน
ดูดใหม่ๆนี่ก็โหน่าจะดูดได้นานอยู่นะ
อือหือ อันนี้พระวัดไหนครับเนี่ยเรืองแสงด้วย
ช่างหนูสาวชอบเนี่ยช่างถ้าสาวเล่นอย่างเงี้ยต้อง
เราชอบเหรอ
ช่างจ๋า
ต้องไปหาแล้วเออ
นะ
ต้องไปหาแล้วเออ
มีอะไรจะบอกนะ
อาจารย์เอ๋
ช่างจ๋ามีอะไรจะบอกนะ
ครับ
หนูขอตังค์กินขนมหน่อยนะ หนูขอด้วยได้ไหมครับ
ขอเจอหน้าใครรู้จักขอทุกคน
ขอบคุณนะ
เจอช่างล้อเลียนดูดิ
ขอบคุณครับ
โอ้โอ้เข้าใกล้
กดเข้าไปเลย ขอให้เปลี่ยนชื่อเอานะ
เข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ ของแรง ดูจากออร่าแล้วมันแรงจริง ความน่ารักที่มันเปล่งประกายนะเอ้ยทนไม่ได้ทนไม่ไหว
หิวข้าวจังเลยนะ ใครน่ารักนะ
ที่เธอ Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะนะครับ